ทำไมการกักตัวอยู่บ้าน 7 วัน 24 ชั่วโมงทำให้เรามองเห็นลูกกลายเป็นเด็กที่ไม่เคยทำอะไรที่ถูกต้องเลย เรื่องนี้มีคำตอบครับ Bob's Talk สวัสดีครับ ผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกรีซลี่ครับวันนี้อยากจะพูดถึงสถานการณ์ที่เราจะต้อง work from home นะครับหรือว่าทำงานที่บ้าน และคนในครอบครัวเองก็อยู่ที่บ้านกันซะส่วนใหญ่ครับและการที่พ่อแม่อย่างเรานั่งทำงานอยู่บ้านครับและส่วนใหญ่เรามักจะมองเห็นลูกตอนที่เขานั่งเล่น นั่งพักผ่อน นั่งเล่นเกม นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอดเวลา และนั่นก็อาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายต่อหลายคน รู้สึกว่าไม่พอใจทำไมลูกไม่ทำอะไร ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองบ้าง แน่นอนครับเหตุการณ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดและเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ภาพเหล่านั้นมันเกินขีดความอดทนของพ่อแม่ เราก็อาจจะระเบิดอารมณ์ใส่ลูกด้วยความไม่พอใจ สิ่งเหล่านี้ครับต้องถูกแก้ไขครับและการแก้ไขนั้นไม่ใช่แก้ไขที่ลูกนะครับต้องแก้ไขที่พ่อแม่อย่างเราก่อนครับประเด็นแรกเลยนะครับพ่อและแม่อย่างเราต้องปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองก่อนครับจากเดิมทีที่เราอยู่กับลูกเสาร์อาทิตย์และวันธรรมดาเราไปทำงาน ลูกเราก็ไปโรงเรียน ตอนปิดเทอมลูกเราก็อยู่บ้านครับเราเองไม่สามารถควบคุมลูกตอนที่ลูกอยู่บ้านได้ แต่เมื่อไหร่เราไม่เห็นนะครับเราจะไม่รู้สึกใด ๆ ทั้งสิ้น แต่พอเราเห็นสถานการณ์ต่างๆ ที่ลูกอยู่บ้าน แล้วเรารู้สึกว่าลูกไม่ได้ทำอะไรเลยกลับกลายเป็นว่ามันกลายเป็นปมในใจของพ่อแม่ ไม่เกี่ยวข้องกับลูกครับเขาใช้ชีวิตตามปกติทั่วไปเราเนี่ยแหละครับที่ชีวิตเราไม่ปกตินั่นเอง ดังนั้นครับเราไม่ควรเอาใจเราไปโฟกัสในวันและเวลาที่ลูกนั่งเล่น นั่งปล่อยเวลาให้เลยผ่านไปโดยไม่เกิดประโยชน์นะครับประเด็นที่2ครับพ่อและแม่อย่างเราต้องเปลี่ยนการมองจุดดำบนผ้าขาว ให้มองที่ผ้าขาวและมีรอยจุดดำอยู่เล็กๆครับต้องเปลี่ยนมุมมองครับแทนที่จะไปมองแต่จุดที่เราจะตำหนิลูก มองในจุดที่เราจะชื่นชมลูกครับและมองจุดนั้นให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และนั่นจะนำไปสู่ข้อที่3ครับนั่นก็คือการชื่นชมลูกในสิ่งที่ลูกทำแล้วถูกอกถูกใจพ่อแม่อย่างเรา แต่อย่าไปตำหนิเขาในสิ่งที่เราไม่ถูกอกถูกใจ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราให้คุณค่าในสิ่งที่เขาทำแล้วเรารู้สึกดีและชื่นชม ลูกเองก็จะปรับเปลี่ยนตัวเองครับทำในสิ่งเหล่านั้นเพื่อได้รับคำชมจากพ่อแม่เนี่ยนะครับแต่อย่าคิดนะครับว่าเด็กทุกคนจะปรับเปลี่ยนตัวเองได้จากหน้ามือเป็นหลังมือภายในวันเดียวนะครับเพราะจริงๆแล้วนิสัยพฤติกรรมแบบนี้จะต้องค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปพ่อและแม่อย่างเราต้องเป็นเครื่องสนับสนุน และคอยชี้นำเขาครับว่านี่คือสิ่งที่เราให้คุณค่ากับตัวของเขานั่นเองครับและมาถึงข้อสุดท้ายนะครับซึ่งผมถือว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุดครับเมื่อเราอยู่กับลูกที่บ้าน 7 วัน 24 ชั่วโมงแบ่งเวลาให้ถูกต้องครับแบ่งเวลาแห่งการทำงานบ้างแบ่งเวลาให้กับลูกๆบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงพักเที่ยงเราก็ควรจะมีเวลาที่จะนั่งรับประทานอาหารไปพร้อมกับลูกได้นั่งพูดคุยได้นั่งแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดกัน แต่ไม่ใช่นั่งจับผิดนะครับอย่าทำให้เวลาที่มีคุณค่านั้นกลายเป็นเวลาที่เรามานั่งบ่นนั่งเตือนลูกอยู่ตลอดเวลา เพราะนั่นจะทำให้ลูกไม่ชื่นชอบเวลาเหล่านี้ และเวลานั้นก็จะกลายเป็นเวลาที่ไร้คุณภาพขึ้นมาทันที และเวลาคุณภาพนั้นไม่ใช่แค่การนั่งพูดคุยกันครับพ่อและแม่อย่างเราต้องทำหน้าที่คิดและวางแผนร่วมกับลูกๆครับว่าในแต่ละวันลูกจะทำอะไรบ้าง ลูกจะมีเวลาพิเศษของตัวเองในช่วงเวลาไหนบ้าง และลูกจะมีเวลาที่เราจะให้ลูกได้พัฒนาตัวเองในช่วงเวลาไหนได้บ้าง รวมถึงช่วงเวลาที่เราจะมีเวลาพร้อมกันกับลูก ได้เล่นกับเขาจะมีช่วงเวลาไหนในแต่ละวันได้บ้าง ผมเชื่อว่าถ้าการแบ่งเวลาถูกแบบนี้แล้ว เราก็จะเห็นเลยว่าลูกของเราได้ทำตามช่วงเวลาที่ถูกแบ่งจัดสรรไว้เป็นอย่างดี และนั่นคือการพัฒนาเขาคู่ขนานกับการทำงานของเราไปด้วยนะครับ และแบบนี้ครับบรรยากาศภายในบ้านก็จะปรับเปลี่ยนไปนะครับ มันจะดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อย่าลืมนะครับว่าปัญหามันอยู่ที่พ่อและแม่อย่างเราที่เรามีพฤติกรรมแบบ new normal จริงๆ นั่นคือการ work from home หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านและอยู่กับลูก 7 วัน 24 ชั่วโมง ซึ่งมันไม่เป็นปกติครับ ดังนั้นการที่เราจะมีความรู้สึกดีๆกับลูกในช่วงเวลาแบบนี้ สร้างให้เกิดช่วงเวลาแห่งคุณค่าที่เกิดขึ้นไปพร้อมกับคนในครอบครัว ผมว่ามุมมองนี้แหละครับจะทำให้เราอยู่ร่วมกับลูกใน 7 วัน 24 ชั่วโมง ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ต่อคุณนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันในการนำเสนอข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์กันต่อไป และเพื่อให้เพื่อนๆของคุณนั้นได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ